ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ตั้งตั้งกล้องเออตั้งงี้ หวังว่ามันจะไม่ร่วง โอเค แต่แป๊บนึงนะทุกคนขอตั้งค่าเกมก่อน เอ้ยมันเห็นมือกูมากเกินไปรับไม่ได้ ออกมาใกล้ๆแล้วกันอะเห็นยัง โอ้โหแล้วถ้าสมมติเอาแนวนอนอะ อ๋อแนวนอนอะแนวแนวนอนปิดฟีเจอร์เชี่ยไม่อะเดี๋ยวแป๊บนึงขอปิดไลฟ์ก่อน